ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเรายังคงมีความคืบหน้าเหตุการณ์ชายสองคนไล่ยิงกันบนถนนเพชรเกษมย่านหาดใหญ่ในเขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาแต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บมีเพียงรถเก๋งที่ถูกยิงจนพรุนสี่นัดเบื้องต้นตำรวจพอทราบเบาะแสทั้งสองฝ่ายแล้วโดยคนถูกไล่ยิงฉายาเอกวีออสส่วนคนยิงก็อยู่ในทีมเดียวกันสาเหตุมาจากความขัดแย้งในเรื่องยาเสพติดล่าสุดในวันนี้เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนทั้งของสภ.หาดใหญ่ชุดสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาและชุดสืบสวนภาคเก้ายังคงลงพื้นที่เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมโดยเฉพาะภาพจากกล้องวงจรปิดซึ่งพบว่ามีกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุสามารถบันทึกเหตุการณ์ตอนไล่ยิงเอาไว้ได้บางจุดเป็นภาพที่เอกวีออสซึ่งสวมเสื้อสีแดงกำลังวิ่งหนีตายไปริมถนนโดยมีชายชุดดำวิ่งตามมาและใช้อาวุธปืนกระหน่ำยิงตามหลังก่อนที่ชายชุดดำจะเดินวกกลับมาซึ่งเป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญของคดีนี้ สำหรับคู่กรณีที่ใช้อาวุธปืนไล่ยิงนั้นตำรวจพอรู้ตัวแล้วเช่นกันว่าเป็นใครโดยอยู่ในทีมเดียวกันแต่มีปัญหาขัดแย้งกันโดยน่าจะมาจากเรื่องยาเสพติดทำให้เกิดการไล่ยิงกันขึ้นนอกจากนี้ทางเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าได้ลงพื้นที่เข้าตรวจสอบเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ภายในรถเก๋งโตโยต้าโคโรล่าสีน้ำเงินทะเบียนสี่สบศห้าสี่แปดสี่กรุงเทพซึ่งเป็นรถที่เอกวีออสขับมาและถูกยิงสี่นัดรวมทั้งตรวจสอบปลอกกระสุนปืนเจ็ดปลอกและกระสุนอีกสองนัดที่พบในที่เกิดเหตุว่ามาจากปืนกระบอกใดเพื่อใช้เป็นหลักฐานประกอบคดีนี้ ในส่วนของพนักงานสอบสวนเตรียมเรียกเอกวีออสที่ถูกไล่ยิงซึ่งขณะนี้ยังไม่ขอเผยชื่อจริงมาให้การกับพนักงานสอบสวนหรือแจ้งความดำเนินคดีเพราะขณะนี้ยังคงเก็บตัวเงียบติดต่อไม่ได้และก็ตามคดีนี้แม้ว่าเอกวีออสจะไม่เข้าแจ้งความก็สามารถดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุที่ไล่ยิงได้ในข้อหาที่เกี่ยวกับอาวุธปืนทั้งยิงปืนในที่สาธารณะหรือหากเป็นปืนเถื่อนก็ดำเนินคดีในข้อหามีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตไว้ในครอบครองและนี่ก็คือความคืบหน้าล่าสุดของคดีนี้ที่ทางทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาเรายังคงเกาะติดมาให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องเลยครับ